สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่แอดนั้นอัพคลิปเมื่อวานไปแล้วแอดก็เกิดอาการอาหารเป็นพิษนะจ๊ะก็เลยหายไปเลยทั้งวันจ้ะไม่รู้เพื่อนๆคนไหนคิดถึงแอดบ้างไหมแต่แอดเนี่ยคิดถึงน้องลิซ่ามากๆเลยนะจ๊ะก็เลยจะมาอัปเดตว่าช่วงที่แอดหายไปเป็นอาหารเป็นพิษจนแอดหายตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าไปขยับตัวไปปรากฏตัวไปทำอะไรกันบ้าง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือน้องลิซ่าก็เริ่มกลับมาทำงานกันแล้วจ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยนะจ๊ะน้องลิซ่าของเรานั้นได้ปรากฏวาร์ปจ้าวาร์ปไปหาน้องมินนี่ไป Happy Birthday ให้กับน้องมินนี่นั่นเองด้วยเค้กที่น่ารักมากๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเค้กน้องหมีกับเค้กสตรอเบอรี่นะไม่รู้ว่าเป็นของใครกันบ้างไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยเป็นของน้องลิซ่านะแต่ว่าหัวโพสต์ซึ่งเป็นแฟนคลับของมินนี่เนี่ยเขาออกมาบอกว่าน้องลิซ่าของเราไปร่วมฉลอง Happy Birthday ให้กับน้องมินนี่นั่นเองก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนานเป็นร่วมๆสิบปีเห็นจะได้เลยนะเพื่อนๆนะก็เรียกว่ายังคบกันต่อไปยาวๆแน่นอนเพราะเป็นแทกุกไลน์ที่แบบว่าแน่นแฟนมากๆที่เกาหลีคู่นึงกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะส่วนภาพต่อมานะจ๊ะเป็นภาพแบบชัดๆกันแล้วจ้าภาพที่คนอยากเห็นว่าเฮ้ยน้องลิซ่าภาพเล่นน้ำเนี่ยอยากเห็นมากเลยค่ะแอดอะไรอย่างงี้แอดก็เลยไปเจอก็รีบเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะซึ่งน้องพาริสาก็เป็นคนโพสต์ภาพในรอบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเราจะลองถ่ายภาพสวยๆใช่ไหมไม่ใช่จ้านี่เรากำลังลองตกน้ำกันทีละคนมากกว่าอะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าเหยื่อรายแรกก็คือน้องลิซ่านั่นเองแล้วดูจากในภาพเนี่ยคนที่สองที่ตกลงไปในน้ำก็น่าจะเป็นน้องพาริสานั่นเองนะจ๊ะก็ลองกระโดดน้ำในสระเคลื่อนที่หรือเปล่าดูจากภาพแล้วเนี่ยเหมือนจะมีเชือกในการระยงระยางติดกับเรืออีกทีนึงอาจจะเป็นการแล่นเรือไปด้วยแล้วก็เล่นสระข้างเรือไปด้วยโอ้โหแสดงว่าเรือยอชที่พัทยาอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะมีเงินถุงเงินถังเนี่ยก็ลองไปเล่นตามน้องลิซ่ากันได้นะจ๊ะถ้าเกิดใครไปก็ชวนแอดไปได้แอดขอไปฟรี <laughs> คนดูบอกว่าเรื่องอะไรอะแอดไม่มีทางจ้าแพงขนาดนี้ฉันไปเองดีกว่าอะไรก็ว่าไปนะส่วนอันต่อมาก็น้องลิซ่ากับน้องพาริสาอีกจ้าเป็นโมเมนต์ที่ว่าไม่รู้แจวกันไปไหนมีเรือเล็กด้วยนะอันนี้พายแบบไปเล่นกลางทะเลกันเลยทีเดียวนะจ๊ะโอ้โหเรียกว่าการพักผ่อนรอบนี้เนี่ยภาพที่หลุดมาก่อนอันนี้คือเป็นน้ำจิ้มนะเพื่อนๆอันนี้คือภาพที่หลุดตามมาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเติมมากขึ้นว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะบนเรือ นอกจากจะสวยท้าแดดกันแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมว่ายน้ำเอ่อพายรงพายเรือแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็อีกภาพหนึ่งเป็นภาพรวมของเพื่อน the gang ของน้องลิซ่าซึ่งแบบสวยงามกันมากๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ก้อยเอ่อพี่เจเจน้องพาริสาพี่เดียน่าน้องลิซ่าแล้วก็อีกหลายๆคนเพื่อนญาติอะไรเนี่ยเขาก็มารวมกันในภาพนี้นะเต็มประดากันไปหมดนะสวยๆทุกคนนะเรียกว่าใครที่เป็นญาติๆเพื่อนๆน้องลิซ่าเนี่ยแซ่บทุกคนนะจ๊ะเออน้องลิซ่าคงมีการบอกเคล็ดลับในการลดหุ่นในการดูแลผิวให้กับทุกคนและทุกคนเองก็ผิวสวยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปเฮ้ยเธอดูแลหุ่นยังไงอะไรอย่างงี้ก็เลยออกมาแซ่บกันแบบนี้ทั้งแก๊งเลยนั่นเองนะจ๊ะโอ้ยแอดมองและอิจฉาแล้วหนึ่งกรุบอยากจะบอกว่าเข้าไปอยู่ในนั้นแป๊บหนึ่งแล้วไปขโมยสูตรมาให้เพื่อนๆเหมือนกันนะแต่ถ้าทางจะไม่ได้นะจ๊ะเราคงได้แต่มองภาพสวยๆแบบนี้ต่อไปแล้วก็ดูแลตัวเองกันต่อไปนั่นเองนะเพื่อนๆนะ คนสวยจะทำอะไรก็ช่วยไม่ได้เนาะโอเค ส่วนอันต่อมาเป็นภาพจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้น ถ่ายรูปคู่กับกระเป๋า Celine หมวก Celine เสื้อ Celine แล้วก็ทุกอย่าง Celine หมดเลยนะจ๊ะ คือการกลับมาเป็นแม่ค้ารอบนี้เรียกว่าเต็มไปด้วย Celine ไปหมดนะจ๊ะว่าโอ้โหคุณพ่อเฮดิสลิมานะยิ้มแก้มแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่มโดยเฉพาะเสื้อที่แบบมีการส่งสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับ Celine สิบหก แล้วก็ Paris กันด้วยนั่นเองนะจ๊ะแต่จะมาแค่นี้มันคงไม่พอเพราะว่ามันมีโพสต์หนึ่งนะครับที่เขาออกมาบอกแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้น ติดอีกแล้วจ้าติดอันดับอีกแล้วรู้สึกว่าปีนี้น้องลิซ่าจะครองโพลหลายๆโพลไม่ว่าจะโพลไหนเนี่ยน้องลิซ่าก็ไปติด แต่แต่ละโพลเนี่ยเป็นโพลระดับโลกนะจ๊ะโพลนี้เนี่ยน้องลิซ่าของเรานะครับยังคงติดอันดับหนึ่งในสิบอินฟลูเอนเซอร์หญิงที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในงานแฟชั่นต่างๆ ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา แม้จะปรากฏตัวหลักๆ เพียงครั้งเดียวในงาน Celine Official ที่เมืองคานส์นั่นเองจ้า ซึ่งก็มีแม่อีกคนหนึ่งแม่เบลล่าฮาดิดซึ่งอาจจะครองอันดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้ด้วยนั่นเองจ้าแหมน้องลิซ่าของเราเนาะขนาดโดนกักโดนแบบให้ออกงานน้อยๆอะไรเงี้ยแต่น้องลิซ่าของเราก็ติดอันดับอยู่ดีนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดน้องลิซ่าเป็นอิสระขึ้นมาแล้วออกงานได้แบบว่าอิสระกว่านี้ละจ๊ะจะเป็นยังไงล่ะจ๊ะนี่ขนาดปรากฏตัวให้เห็นแค่น้อยๆครั้งนะเออน้องลิซ่าของเราติดอันดับเลยจ้าอ่ะก็ว่าไปจ้ะอ่ะส่วนคลิปวิดีโอตัวสุดท้ายที่แอดจะให้เพื่อนๆไปดูเนี่ยก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่เขาไปตามซื้อน้ำหอมของน้องลิซ่าแล้วก็ทำการรีวงรีวิวอะไรนะจ๊ะแอดก็จะให้ไปฟังเขาพูดเต็มประดาเลยนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ความเคลื่อนไหวในช่วงนี้ของน้องลิซ่านะก็หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะออกงานให้เราได้เห็นบ้างนะจ๊ะพักผ่อนกันพอหรือยังจ๊ะเต้าจ๋าแต่ก็พักผ่อนต่อก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็อยากเห็นน้องแบบแต่งตัวออกงานสวยๆไปเดินแฟชั่นแฟชั่นกันบ้างอะไรก็ว่าไปอะเนาะเออคิดถึงน้องในแบบว่า part ของงานบ้างแล้วอะไรอย่างงี้เห็นน้องเริ่มพักจะเป็นเดือนแล้วนะจ๊ะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้แอดก็ไปกันก่อนเห็นน้องพักเยอะๆก็ดีแหละเพราะน้องก็ทำงานหนักอะเนาะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้าแล้วถ้าเกิดใครทั้งที่บ้านอยู่เบื่อๆนะจ๊ะไม่อยากออกไปต่อแถวที่ห้างบอกว่าเสียเวลาก็สามารถสั่งของได้ที่ลิงก์ Shopee ร้านเพื่อนแอดข้างใต้คลิปกันนี้ด้วยนะครับและการกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะเป็นการอุดหนุนแอดทางอ้อมกันด้วยนะยังไงแอดไปจริงๆกันแล้วจ้าสวัสดีเด้อ
แม่ข่าวว่าโซเอาไปตั้งแต่วันที่ลงนี่เจอของจริงจ้าจึงๆ
เด็ก แต่
นี่ก็แวะมาสาขา เอ็มควอเทียตอนนี้เขามีน้ำหอมแล้วนะแม่ เพิ่งเริ่มวางขายสดๆร้อนๆ วันที่มาเนี่ยก็มีครบทุกกลิ่นกลิ่นที่ลิซ่าใช้คือลาพนู ลองดมมาหลายรอบทั้งเวอร์ชั่นเทียนสบู่น้ำหอมก็รู้สึกว่าเออ นึกถึงลิซ่าจริงๆฉีดปุ๊บจะได้กลิ่นหอมแนวแป้งๆจาก
คือ
orris และกุหลาบผสมกับ woody นิดๆทำให้กลิ่นดูอบอุ่นแล้วดูโตหอมแพงมากขึ้นคิดว่า
นี่
working woman วันทะมัดทะแมง หรือออกงานจนถึงวันสบายๆเหมาะเป็นน้ำหอม
ก็
everyday ได้จริงๆนี้คือ
ลาย
Eau de Parfum จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด กลิ่นที่จับอยู่
ใส่
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคา เก้าพันแปดร้อย บาท แต่เพิ่มอีก สี่พันเจ็ดร้อย บาท ก็ได้ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร แล้วแม่ เพราะน้องราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คุ้มสุดๆ อ๋อ และนี่ลองฉีดลงบนผิวประมาณ
ประ
ห้า ชั่วโมงกลิ่นก็จะเริ่มจางแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนด้วยนะ เป็นว่าขวดหรูกลิ่น luxury นาทีนี้พอเห็นกันแล้วใช่ไหมแต่ลิส
ทุก